โอ้โห เต้าหู้ไปแล้วครับ โอ้โห เต้าหู้แซงไปแล้ว ตามด้วยแตงไทยครับ <laughs> แตงไทยตามไปด้วย อ้าวแพลงก์ตอนตามมาติดๆนะครับ
เป็นต้นดาวี
วันนี้อากาศดีนะครับ น้องแพลงก์ตอนมาขี่สกูตเตอร์เล่นกับน้องหมาแตงไทยแล้วก็เต้าหู้
แม่ไม่ดู แม่ ดู แม่ดู
ครับ เอ๊ะไป ไปแตงไทย มา แพลงก์ตอนกลับมา กลับมา แตงไทยนี่ปล่อยไม่ได้นะเดี๋ยวจะวิ่งไปไกลเลยนะคะ มาเร็วๆกลับมา
ไปไหนอ่ะ
นู่นไปทางนู้น
โอ้ยอย่าไป
มาเลย มาขี่สกูตเตอร์เล่นที่ทุ่งนานะคะ อากาศดีเย็นสบาย กับน้องแตงไท
ว้า
ย โอ้สกูตเตอร์ของแพลงก์ตอนมีไฟด้วยนะที่ล้อ
จะยังมีสนามเล่นวัวด้วย ค่ะ
แพลงก์ตอนมาเล่นที่ทุ่งนานะคะ ขี่สกูตเตอร์เล่น โอ้โห เต้าหู้ไปแล้วครับ โอ้โห เต้าหู้แซงไปแล้ว ตามด้วยแตงไทยครับ <laughs> แตงไทยตามไปด้วย อ้าวแพลงก์ตอนตามมาติดๆนะครับ โอ้ยแตงไทย ไม่ให้ไป เต้าหู้ แตงไทยเหนื่อยแล้วค่ะ ลิ้นห้อยแล้วค่ะ เย้แพลงก์ตอนมาถึงแล้ว ไอแล้วคอแห้งแล้วน่ะ เราไปดู เราไปพาแตงไทยไปขุดปูกันไหม ว้าย ไอแล้วอะสไปเดอร์แมน ทำไมสไปเดอร์แมนขี้มูกเลย โอ้โห
ดู งานไม่ใช่นู่นเลย
วันนี้เป็นสไปเดอร์แมนขี้มูกเลยนะครับ เช็ดมูกด้วยครับสไปเดอร์แมน โอเค
เริ่มใหญ่ ไม่ใหญ่นะ
อะไร ไม่ไหลแล้วเหรอ โย่โอ้โหปล่อยใยแล้ว โอ้โห สไปเดอร์แมนปล่อยใย
เราบินไป
<laughs> โอ้บินไปไหนล่ะ <laughs> ดูแตงไทยสิ
จะมีปีกด้วย
ดูแตงไทยสิ ดูแตงไทยสิ
แม่จะมีปีกด้วย
โอ้ปีกของสไปเดอร์แมน
แต่จะมีรูปแมงมุมด้วย
แมงมุมมันแหละคือสไปเดอร์โอ้โหวัวมา
แม่หนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้วจะฆ่าแม่ไม่เลยจะฆ่าแม่ไม่เลย
วัวอยากมาเล่นด้วย วัวอยากมาหาสไปเดอร์แมนแน่เลยครับ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
สงสารอะไรล่ะ
สงสารวัว
เต้าหู้มาแล้วหนึ่งเต้าหู้วิ่งมาแล้ว
ดู
เต้าหู้วิ่งมาแล้ว มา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 เต้าหู้ เต้าหู้ มาไปไหนแล้วเต้าหู้
จัดคอแม่ใหม่เลย
เต้าหู้ ไม่สนนะเต้าหู้ น้องวัวนะคะน้องวัวเดินมาหาเลยนะคะน้องวัวอยากเล่นด้วยอ้าวไปละไปละ ไปละน้องวัวไปละ
น้องวัวไปแล้ว
เอ๊ะแตงไทยเห็นอะไรเนี่ย แตงไทยเห็นอะไรเนี่ย
แค่มันจะคลอดลูกนะคะลูกมันอยู่ในท้องมัน
อะไรนะลูกมันอยู่ในท้อง
ใช่ลูกมันอยู่ในท้องอีกคนหนึ่งเพราะวัดเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยหมาไล่กันแล้วครับ ไปครับเต้าหู้เต้าหู้ระวัง
ระวัง
เต้าหู้
ระวัง
เต้าหู้ ระวัง
ว้าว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 
โอ้โหนักเลงมากเลยนะครับ เต้าหู้เซ่อแห้ง
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้ว
เอาแตงไทย แตงไทยไม่ต้องไปไม่ต้องไป แพลงก์ตอนสนุกสนานมากเลยค่ะมาเล่นที่ทุ่งนา ที่ฟาร์มของน้องแพลงก์ตอนนะคะ อากาศเย็นดูท้องฟ้าสิแจ่มใสมีเมฆบางๆเหมือนขนนก
ดูแค่นี้สิ
เย็นสบายไม่มีรถนะคะอะไรนะ
มีดอกไม้ด้วยแม่ใหม่มาแค่นี้สิ
ดอกหญ้าเหรอลูก
นี่ไง
มาสิ ทำไมไม่ขี่สกูตเตอร์ล่ะ
ต้องกลับบ้าน
เราจะกลับบ้านสมมุติไงเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะไปเลยสกีสกูตเตอร์ไป สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน
ไม่ ไม่
<laughs> อย่าลืมกด
ไม่
ติดตามให้น้องแพลงก์ตอนด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไม่ ลูกว่าบอบอ